กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก1เมื่อ x เท่ากับ3และ 5x ลบ5เมื่อ x ไม่เท่ากับ3แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ3หรือไม่ หา f x แล้วก็จะได้ฟังก์ชันตัวบนนะครับ เท่ากับ x กำลังสองบวก1แทนค่าไปเลยนะครับ ได้เท่ากับ3กำลังสองบวก1ก็ได้เท่ากับ9นะครับบวก1เท่ากับ10หา f(x) ได้แล้ว และเราก็มาหาลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้3นะครับเราก็จะใช้ฟังก์ชันตัวล่างนะครับ เท่ากับ คูณลบ5แทนค่าเลยนะครับเท่ากับ5คูณ3ลบ5ได้เท่ากับ15ลบ5เท่ากับ10เราก็เอาข้อ1และข้อ2มาเปรียบเทียบกัน ว่า ได้เท่ากันหรือไม่ ข้อ1เราได้10ข้อ2เราได้10แสดงว่า เป็น ฟังก์ชัน ต่อ เนื่อง ที่ x เท่ากับ3นะครับ